สวัสดีครับ วันนี้ พามาดูการแกะ แยก ถอด เพื่อซ่อมจอนะครับ ของ ชุดควบคุมแอร์ Seat Alhambra 2002 นะครับ ข้างนอกเสียงดังน่าดู นะครับ ตอนนี้ยังไม่ได้ เปลี่ยนฟิล์มหน้าจอนะครับ แต่ดูอะไรเยอะแยกมากระจุยกระจาย อันนี้วงจรนะครับ ค่อนข้างจะแกะยากกว่าของ ปี 99 นะครับ หากใครส่งมาซ่อมก็คงจะต้องคิดแพงกว่านิดนึง แพงกว่า 99 นิดนึงนะครับ ค่าซ่อมจอ อันนี้ before นะครับ พอดีเพิ่งจะได้ ประแจดาวตัวเล็กมานะครับ อันนี้คือพัดลมดูด อากาศเข้าไปหมุนเวียนเพื่อวัด อุณหภูมินะครับ อันนี้ตรงกลางนี่คือเซ็นเซอร์ ครับ แค่นี้ก่อนนะครับ